ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันหมอลำเพชรา พระธาตุขามแก่น จงอางครางซอดแจ้งค่ะ คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เฮาเว้าถิ่มท้ายไปเนาะค่ะว่า วีรกรรมอันสุดป่วนของดิฉันเองนะคะบ้านนี้มีวีรกรรมที่ได้รับฉายานามตลกว่าอีบางบขส บางบขสมาจากไส มื้อนั่นล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ เกิดเหตุการณ์บ่คาดฝันขึ้นบ่คาดคิดขึ้น วิทยาลัยมีงาน อยู่โรงแรมเจริญธานีหรือว่าโรงแรม อีหยังน้อขอนแก่นนี่ล่ะอยู่ขอนแก่นนี่ล่ะ โรงแรมเจริญธานีหรือว่าโรงแรม อีหยังชื่อบ่ได้แล้วค่ะงานอยู่โรงแรม ซึ่งมันตรงกับวันเสาร์ ซึ่งมันตรงกับวันเสาร์ ซึ่งเฮาไปงานเนี่ยอยู่ไสบุวันศุกร์นี่ไปงานมาแล้ววันศุกร์กลับมาฮอดหอนี่ตี 4ลากมาพี่น้อง ลากกระเป๋า ชุดตลกเนี่ยใส่กระเป๋าลากมา ตี 2ตี 3ย่างออกมาจากวิทยาลัยหลังจากที่ลงรถวิทยาลัยแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านไผมันแยกย้ายกลับบ้านไผมัน ลากกระเป๋ามาลากมาลากมาลากพาบ้านพาเมืองเพิ่นมา2 กิโลนะพี่น้องอ้อมข้างมาข้างผีปราสาทเป็นผีปราสาทเนาะอยู่ข้างวิทยาลัยนั่นลากกระเป๋ามาหมากะเฮาแต่โคบโคบมาหมาเฮา มาเพราะว่าดิฉันลากกระเป๋าลากมันเมื่อยหลายข้อตกข้อพับลากกระเป๋ามา มาฮอดห้องตี 4บ้านนี้มีงานต่อ6 โมงเช้า มีงานต่อ6 โมงเช้าที่แรกเพิ่นบอกว่างานนี้บ่เอาตลกดอกว่าซั่น เพิ่นก็เลยคิดไปคิดมา จังใดบุ คุณแม่เรื่องก็เลยโทรหาว่าอีหลามึงอยู่ไส ว่าซั่นอัน มึงได้ไปงานอยู่เด้อว่าซั่น6 โมงเช้าโทรมาบ่ทันตื่นซ้ำเพิ่นโทรมาบ่ทันตื่นงัวเงียอยู่ งัวเงียอยู่6 โมงเช้า6 โมงกว่าสิ7 โมงนี่ล่ะเพิ่นโทรมา มึงได้ไปงานอยู่เด้องานโรงแรมเด้อว่าซั่นว่า อันหนูบ่อยู่ค่ะแม่หนูกลับบ้านแล้วค่ะตอนนี้หนูอยู่เทิงรถบัสค่ะ กำลังสิอันเอาอยู่รถบัสติง กลับบ้านไสเพิ่นก็ถามว่ากลับบ้านไสเพิ่นว่า กลับบ้านขอนแก่นค่ะแม่ค่ะ เอาตี้มึงฮอดไสแล้วเดี๋ยวนี้ว่าซั่นเพิ่นว่าฮอดบขส.แล้วค่ะก็คิดว่า งานน่ะโรงแรมน่ะ สิอยู่โรงแรมจังหวัดมหาสารคามหรือจังหวัดอื่นบ่แม่นจังหวัดขอนแก่น นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเด็กเลี้ยงแกะ เด็กเลี้ยงแกะ เป็นคนที่ไม่ดี บ่ดีหม่องใด เอ้ยสิฮอดบขส.ละติมึงท่าแม่อยู่หันเด้อท่าแม่อยู่หันเด้อมีงานอยู่โรงแรมเจริญธานีหรือโรงแรมอีหยังนี่ล่ะขอนแก่นอยู่ในขอนแก่นเลยมึงอยู่บขส.นั่นล่ะเด้อว่าซั่น ตาซื่นเลยเพราะแต่ว่าจังซั่นเพราะแต่ว่ามึงถ่าอยู่บขส.มึงห้ามกลับบ้านบ่ต้องกลับบ้านอยู่บขส.นั่นล่ะเด้อ เดี๋ยวแม่ฮอดกันขอนแก่นแล้วแม่สิไปเอาให้รถเอาไปฮับเอาอยู่บขส.แล้วก็ไปงานโรงแรมแล้วงานแล้วๆเจ้าค่อยกลับบ้านว่าซั่นตาซื่นหมอกกอกบ้านนี่ตั๋วเพิ่นเนาะ เพราะว่า เมื่อยน่ะนะอยากนอนคักๆวันต่อไปเสาร์อาทิตย์อยากนอนคักๆว่าความคิดเพิ่นว่าน่ะนะอยากนอนคักๆบ่อยากไปงานคร้านไปงานวันเถาะ ก็เลยเทิงตื่นใหม่นะก็เลยตั๋วเพิ่นว่า หนูกลับบ้านค่ะหนูฮอดบขส.แล้วค่ะ เพิ่นก็เลยว่า ให้ถ่าอยู่บขส.บ้านนี้เจ้าของอยู่บ่ได้แล้วบ้านนี้ตั๋วเพิ่นว่าอยู่บขส.เฮ็ดจังได๋เนาะลุกมาลึงตึงตางขึ้นน้ำก็บ่อาบเลยมื้อนั้น บ่อาบน้ำเก็บเสื้อผ้าเก็บหยังได้ หอบของกาว่าสิไปขึ้นรถบัส กาว่าสิไปขึ้นรถบัสอยู่บขส.กาฬสินธุ์ นำเพิ่นไปฮอดบขส.ขอนแก่นยังสิลดโทษได้ในฐานะที่ตั๋วเพิ่น พอเก็บเสื้อผ้าได้แล้วเรียบร้อยปุ๊บ ย่างออกมาล็อกประตูห้องกึลึกย่างออกจากหอย่างออกไปกำลังสิอันไปโบกรถสามล้อ พอแต่ออกมาปุ๊บ พันมาเห็นรุ่นพี่ รุ่นพี่ซุ่มสิไปงานนี่ละ รุ่นพี่กับครู เพิ่นมาเอาเครื่องดนตรีห้องติดกันพี่น้องเอ้ย นี่แหละความบาปของเด็กเลี้ยงแกะ รุ่นพี่ผู้นี้น่ะเพิ่นเช่าห้องอยู่ติดกันห้องดิฉันอยู่ห้องแรกเพิ่นอยู่ห้องที่สอง เพิ่นมีเครื่องดนตรีอันเอามาจากวิทยาลัยมาเก็บไว้ เพิ่นบ่ทันได้เอาไปคืนน่ะนะเพิ่นก็เลยวนรถสิไปงานนี่นะสิไปงานนี่ล่ะ งานเดียวกันนี่ล่ะสิไปงานเนี่ย เพิ่นเลยวนรถมาเอาเครื่องดนตรีอยู่ห้องนี้ ครูเพิ่นก็มานำคือกันเพิ่นก็มาขนเอาของเอาเครื่องดนตรีเอาอีหยังเนาะเพิ่นก็เลยมาเห็นดิฉันอยู่หน้าห้องพอดีกำลังหอบกระเป๋าอุยุอุอาญะอยู่เอ้าเพิ่นก็เลยซี้หน้าด่าเอ้า อีโจ้เพิ่นเอิ้นเนาะเพิ่นว่าเนาะอีโจ้ มึงคือตั๋วยายเรื่องว่ามึงอยู่บขส.บขส.จั่งใดมึงคืออยู่นี่มึงคือว่าอยู่บขส.ขอนแก่นอีห่ามึงคือตั๋วยายเรื่องมึงตั๋วยายเรื่องอีห่านี่เขาก็หัวแตกสวดขึ้นไป อีห่านี่มึงไปเลยไปขึ้นรถเลยรถอยู่ไสค่ะอาจารย์ค่ะ <laughs> ความอยากอายพี่น้องเอ้ยทั้งอยากอายทั้งหน้าแตกรถอยู่ไสค่ะรถอยู่ปากทาง รถอยู่ปากทางบาปบ่แพ้บุญอาจารย์มาเอาดนตรีก็เลยมาพ้อหนูอยู่หน้าห้องพอดีกำลังปิดห้องสินำไป รถอยู่ไสอยู่หันไปขึ้นไล่เดี๋ยวนี้เลยมึงไปรายงานตัวกับยายเรื่องเลยยายเรื่องอยู่เทิงรถนั่นยายเรื่องว่ามึงถ่ายอยู่บขสแล้วว่าสิไปฮับมึงว่าซั่นว่า ครูเจสอนดนตรีรายวิชาโท ไล่ไปขึ้นรถก็เลยไปขึ้นรถพอแต่ไปขึ้นรถแล้วไปกราบแม่เรื่องแม่ เอ้ามึงก็ว่ามึงอยู่บขส ว่าซั่นมึงก็ว่ามึงอยู่บขสมึงคือมาอยู่นี่ มึงตั๋วแต่อีห่านี่มึงตั๋วมันบ่ เอาแม่หนูก็อันนอนหัวก็ตื่นเนาะค่ะหนูก็ฟังนอนหนูก็ว่าสินำไปอยู่นั่นล่ะกำลังเก็บของว่าสินำไปครูเจเลยว่าพอดีคนก็หัวแตกโคบโคบขับรถบัสวิทยาลัย เอารถบัสใหญ่ไปประมาณ40คนนี่ล่ะนักแสดง หัวแตกโคบโคบหัว กันว่าซั่นโอ้ยอีห่ามึงเอ้ยอีบางบขส เพิ่นว่าหุ่นผู้ขานี่เอวบางร่างเล็กคือจังบางแหมโตบางแหมพี่น้องคือบางแหม เพิ่นก็เลยใส่ฉายาว่าอีบาง เอื้อยเอ็นสีก็เลยเอิ้นว่าอีบางบขส คำว่าบขสคือตั๋วแม่เรื่องว่าอยู่บขส เพิ่นก็เลยได้เอิ้นว่าอีบางบขสแต่พุ่นไปต้นมาคนก็ซากันแตกตึมตึมเอิ้นอีบางบขสไผก็เอิ้นอีบางบขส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  ทั่ววิทยาลัย คนเลยซากันคนเลยฮู้จัก วีรกรรมอันโด่งดังที่สุดคือวีรกรรมอันนี้ล่ะอันอีบางบขสนี่ล่ะวีรกรรมโด่งดังโจทย์ขานมาจนว่าเท่าซุมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งดู นั่นนะคะพี่น้องขา ประสบพบเจอหลายสิ่งหลายอย่าง สอนให้คนดิบๆเป็นคนดีให้มีวิชาความรู้ให้รู้หลักการฟ้อน หลักการลำ ฮู้ว่าอันใดมันงามบ่งามนาฏยศัพท์นาฏยศิลป์ต่างๆหลักการแสดงต่างๆหลักการ ศิลปะการแสดงต่างๆทุกแขนง เพิ่นบ่มเพาะมาจังค่อยเป็นหมอลำเพชรชราได้เท่าทุกวันนี้จังค่อยมีความรู้ติดตัวมาย้อนวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ยกใส่เกล้าเท้าใส่หัวสถาบันอันสูงสุดอันเป็นที่บ่มเพาะอันเป็นต้นกำเนิดของตัวดิฉันเองบ่เคยลืมจักเทื่อครูบาอาจารย์ทุกๆคนที่เคยสั่งสอนบ่ว่าสิเป็นคุณแม่พรสวรรค์พรดอนกอ คุณแม่เรื่องชัยหน้ากลาง คุณแม่ ดวงใจโพธิพร คุณแม่เอื้องคุณแม่ใดทุนแม่หลายๆคุณแม่ ที่สั่งสอนที่อบรมบ่มนิสัย ให้ผู้ขามีความรู้ความ มีอาชีพติดตัวจนเท่าซุมื้อนี้ นะคะนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย เรียนบ่เก่งดอกค่ะแต่ว่าอาศัยความมึนความดื้อ ความดื้อความมึนความแบบว่าขวนขวายอยู่บ่เซาศึกษาอยู่บ่เซาลำก็บ่เคยม่วนพรสวรรค์บ่มี แต่กี้ลำก็บ่ถูกจังหวะถูกตีว่าซั่นพรสวรรค์บ่มี มีอย่างเดียวคือพรแสวงกับความอดทน สาวจงอางหมอลำเพชรราเลยบอกว่าตลอดลูกศิษย์ผู้ที่จะมาเรียนบ่จำเป็นต้องมีพรสวรรค์บ่จำเป็นต้องเสียงดีบ่จำเป็นต้องหน้าตาดี ขอแค่มีความขยันอดทน ต่อสู้บ่ยอมแพ้ฝึกฝนอยู่ตลอดเวลา ย่อมทำได้ คลิปต่อไป มาเบิ่งว่าความอดทน มาเบิ่งว่าความสู้ความขยัน มาเบิ่งว่าความ ปึก เฮ็ดให้ประสบผลสำเร็จให้จนมาเรียนฮอดระดับปริญญาโทได้จั่งใด นะคะบ่ว่าสิเป็น ถืกค้อนถืกแส้ถืกไม้เรียว ถืกก้านบักยมถืกเข็ม ถืกประจานหน้าห้องติดศูนย์ติดล้อ ติดมาหมดเฮ็ดจั่งใดจั่งผ่านไปได้ คลิปหน้าจั่งค่อยมาฟัง อันนี้เป็นวิทยาทาน เป็นข้อคิดให้กับน้องๆนักเรียนนักศึกษา ในการร่ำการเรียน เป็นจั่งใดฝากไว้ขอบคุณทุกการรับชมฮักพี่น้องสุขุสุคนขอบคุณค่ะ